สวัสดีครับ วันนี้ครับผม
สบายดีสาวตาดำจ้า
คลิปนี้ครับผม วันนี้ชวนสาวตาดำมาดูงานบุญบั้งไฟที่บ้านนายอครับ
ว้าว
หลังจากที่เราไปดูบุญบั้งไฟที่ สปป.ลาวไปที่เรียบร้อย ส่วนอยู่ไทยนะเขาจะจุดบั้งไฟแบบติดร่ม
โอ้
แต่เป็นเฉพาะบางหมู่บ้านเด้อ
จ้า
อันนี้เดินทางมาที่บ้านนายอนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาจุดเสร็จหรือยัง โอ้ยยังบุ
อยู่หม่องใดล่ะ
ขึ้นแล้วสองลำ
อู้
โอ้ เป็นบั้งไฟติดร่มนะครับผม
ฟ้าวอยากส่องแท้เด้อ
ร่มกางเรียบร้อย
อยู่ไส
โอ้ย
โอ้ คักอีหลีเด้อจ้า
ไปไปไป ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2 ครึ่งนะครับ เผื่อจะเสร็จภารกิจ ได้ดูสัก 10 ลำก็ยังดีเนาะ
จ้า
ไป จะมีที่จอดรถอยู่บ่
บ่แม่นคนหลายปะติโทบ่
คนเยอะแน่นอน ตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านนายอแล้วครับผม อยากบอกว่าแดดร้อนมาก <laughs> วันนี้ฝนน่าจะไม่ตกนะครับ เมื่อวานน่าจะตกอยู่เนาะ
จ้า
ในเมืองน่าจะตกอยู่เมื่อวานนะครับ เห็นมืดครึ้มอยู่ ตอนนี้หาทางเข้ายังไม่เจอนะครับ หาทางเข้าก็ยากยากงาน เอารถยนต์มาอีก ยิ่งเข้ายากนะครับ คนเยอะสุด
บ่คือขับมอไซค์มาเด้อ
ๆ ขับมอเตอร์ไซค์มาผัดไกลไกล 12 กิโล มาทางลัด <laughs> มีแต่รั้วนะครับ มาทางลัดเลย ร่มกางหรือเปล่า
เอายิงแล้ว
โอ้ ร่มกางเด้อนี่ นี่ครับผม บั้งไฟติดร่ม คักปานหยังเด้อนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหล่นลงใส่หลังคาชาวบ้านนะครับ นี่
เวทีที่หนึ่ง น้องฟุ๊ก พร้อมแล้วจุดครับ
ร่มจะกางหรือเปล่า กางหรือเปล่า
บ่กางจ้า
กางอยู่บ่
ตก ตกแน่นอน
โอ้ บ่กางจ้อย บ่กางนะครับ เฮ้ย กางอยู่
โอ้
อันนี้กางอยู่ครับผม ไปดูใกล้ๆ ดีกว่าครับผม เมื่อกี้พักแดด <laughs> เดินมาอยู่พู้นนะครับ ไปดูประมาณกอไผ่ด้านหน้านี้นะ
อ๋อ คักอีหลีบ่ละนี่
บั้งไฟติดร่มครับ
โอ้ย สุดยอด
ปลอดภัยไม่ต้องกลัว จะไปดูหมอลำอยู่ป่ะ
บ่ไปดอกจ้าฮ้อนค่ะ
หมอลำอยู่พูนนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
โอ้ฝั่งนะคึกคักขนาดเลยเป็นตาม่วน
ถ้าดูบั้งไฟต้องดูฝั่งนี้
จ้ะ
ฝั่งนู้นน้ำม้วนอย่างเดียวนะครับ ห้านบั้งไฟมี4ห้านเด้อพูดนะโอ้ยคักปานอย่างเนาะ อลังการมากนะครับบุญบั้งไฟบ้านนายอ โอ้ชาวบ้านก็อยู่แถวนี้แหละ <laughs> แดดร้อนมาก เอาเก้าอี้อยู่บ่
เอามาน้ำอยู่บ่
อยู่รถพุ่นละ
บ่เอากะยา
แนวมองแนวมอง <laughs> ที่ดูบั้งไฟครับนี่นะ
เบิ่งคนละอึดบอนนางผักบ้านหยางบ่
เป็นไง
โอ้ยตอนนี้สตรัมรุ่นยังอ่ะนะลีบอลนี่เพราะว่าบ้างเมื่อกี้นี่กะโบกลางเด้
อลังการมากนะครับผม
แม่น
แถวสกลนครนี่หาดูยากนะครับบั้งไฟติดร่ม
สุดยอดจ้ะ
คักปานหยาง เสียดายที่ดูมันแดดไปหน่อย
<laughs>
<laughs> ย้อนแสงนะครับผม
หรือว่าเฮามาไว้โพดบอก
เขาก็จะเริ่มน่าจะจุดถึง4 โมงเย็น
โอ้
มีเวลาอีก1 ชั่วโมง
จ้ะ
ประมาณนี้แหละโอ้คนเยอะมากนะครับ แต่คนน่ะส่วนมากอยู่ฝั่งโน้น
ว้าว
ไปแล้ว
เวทีที่ 4โอเปกคณะกรรมการ
ตอนนี้สาวตาดำก็ได้มานั่งลี่อยู่แจฮั้วแล้วล่ะจ้า เพราะว่าเมื่อกี้นี่บั้งไฟกำลังขึ้น เพราะว่าทะลุบุ้มเลย อุ้ย มีสากหวาดเสียวคือกันเด้อบั้งไฟก็ได้ ตอนขึ้นก็มีเฮ ตอนบ่ขึ้นก็มีฮา อุ้ย เบิ่งผู้ ลุ้นซ้ายลุ้นขวา ตอนนี้ โอ้ ป๊าด พู้น อ้าว สิกางอยู่บ่บั้งนี่ ฟึบ ตกจ้า บ่กางจ้อย โอ้ เป็นจั่งใดล่ะ แบบนี้ล่ะ การมาเบิ่งบั้งไฟ บางบั้งกะล่มกาง บางบั้งล่มกะบ่กางเด้อจ้า สาวตาดำกะมาเบิ่งเป็นปีที่ 2 แล้วล่ะ ปีกายนี่มาเบิ่งปีแรกกะป๊าด ตื่นเต้นคักปานหยัง พอมาเบิ่งปีที่ 2 กะสุดๆ เลยความตื่นเต้นนะ เบิ่งผู้ฝั่งเบื้องนั้นกะคนเต็มเลย ส่วนสาวตาดำมาลี้อยู่กอไผ่พี้ละ บ่มีคน ส่วนคนอยู่ฝั่งพุ้นเบิด <laughs> ลุ้นๆ จ้า บั้งนี่จะกางอยู่บ่ อ้าว ฟึบ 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 โอ้ กางเด้อบั้งนี่นะ ส่วนบั้งเมื่อกี้นี่ตกจ้า เบิ่งบั้งไฟกะกำลังม่วน ส่วนฝนกะกำลังมาจ้า อุ้ย สิทันได้เบิ่งคักอยู่บ่น้อ สาวตาดำบัดทีนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นจะจูดแต่ประมาณเที่ยงจนฮอด 4 โมงแลง คัน 5 โมงเพิ่นจะหยุดจูดเด้อ เมื่อกี้ฝนตกจ้าพากันแล่นมารีฝนแซวๆพี่อุ้ยกำลังเบิ่งบั้งไฟม่วนอีหลีฝนกะมาอีหลีบัดทีนี่
ไปกลับบ้าน
พูนบอลนี่กำลังมาจ้า ป๊าดโตไปเบิ่งใกล้กลัวหมู่อีก
เดินทางกลับแล้วครับผม ฝนเริ่มตกแล้วครับตอนนี้นะ สารามโบก้าเข้าไปนะครับม่วนหลายด้านในนะ
โอ้
เจอ FC นำเพิ่นบอกว่าชมคลิปตลอดเด้อเพิ่นว่า
โอ้
<laughs> ไปดูบั้งไฟก็มี FC เด้อบ่นี้นะ ว่าจะชวนไปซื้อ ตุ้มใส่น้ำ
ตุ้มใส่น้ำ
อยู่บรรทัดพุ่นละ
จ้ารถคือมาหลายแต่น้อมื้อนี้เนาะ
ตอนนี้ 4:30 เวลาเลิกงาน
โอ้
รถหลายหลายสี่แยกบ้านธาตุนะครับ
ร้านขายอุสิบ่ปิดก่อนซะบ่นี่
บรินี้กับบ่แน่ใจคือกัน น่าจะยังบ่ปิดดอก ตอนนี้ 4:30
จ้ะ
ประมาณอีก5 กิโลก็ถึงแล้ว บ้านเราน่ะบ่มีอูน้ำนะต้องมาซื้อที่ พี่ละเชียงเครือพี่ละ เพราะว่าเขาจะปั้นเขามีดินปั้นเลย
จ้ะ
ฝนตกเฉย
ฟึบฟึบมาฮอดหน้าร้านแล้วล่ะจ้า
มีแต่กระถางต้นไม้
นาน
บ่มีอุน้ำเลยครับผม
สิได้อยู่บ่ล่ะบัดที่นี่
ต้องสั่งบ่เนาะ บรินี้ก็ลืมแล้วบ่ได้มาโดนแล้วปกติพาอาจารย์เติงมาซื้อดินนะครับนี่นะ กำลังปั้นมีแต่อุน้อย
อ๋อ <laughs>
<laughs> บ้านเราเรียกอุ ตุ้มใส่น้ำ ลุงเลยบอก จะไหนดีนี่ฝนตกนะครับตอนนี้ เมื่อกี้ลงไปถามบ่มีครับผม เพิ่งขายหมดเมื่อกี้ยายบอก
จ้า
ถ้าอยากได้ก็ประมาณสิ้นเดือน
อ๋อ
กำลังจะปั้นแล้วก็ไปเผา ถ้าอยากได้สิ้นเดือนคุณเด้อ เดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่งเนาะ
จ้า
ด้านในนะครับ ถ้าโอ่งมังกรจะมีอยู่ เป็นปิดแล้วบ่
ปึ๊บ
เป็นตามีบ่อูน้ำ
เป็นตามีอยู่ดอกไปลงเบิงก่อน
ไปต้องดูก่อนเนาะ ตุ้มใส่น้ำน้ำซ้ายอยู่นะ
โอ้ บ่มีอยู่นี่มีแต่โอ่งมังกร
อ๋อจะโอ่งมังกร
มีหลาย
ไปเราดูก่อน <laughs> มาเลาะร้านเก่าร้านเดิมครับผม
ป้านจิบ่ได้เปลี่ยนใจเอาอันนี้จ้าบ่าวรันนี่โอ้
ที่นั่งบ่
ที่นั่งเพิ่นคือคักแท้ล่ะ
อยากได้ตุ้มใส่น้ำครับ
มีบ่
เอาไว้รองน้ำฝนใช้ที่บ้านสวนนะครับ
จ้ะ
อันนี้เขาเอาเลี้ยงปลานี่นะ
แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
บ่แม่นตัวนี้ อยากได้ใหญ่กว่านี้นิดนึง
แบบนี้บ่
เอาไว้ใส่น้ำใช้ อันนี้เขาเอาไว้เลี้ยงปลาหางนกยูงนี่นะ บ่ได้ ตอนนี้มีแต่โอ่งมังกรครับผม
<laughs>
เอายังไงดี
อันนั้นก็สวยคือกันเด้ล่ะ
เป็นโอ่งมังกรอย่างคักเนาะ
จ้ะ
แข็งแรงนะครับ เอาไว้รองน้ำฝนใช้ที่บ้านสวนครับ
บ่าวรันนี่จะออกไปเบิ่งอยู่บ่
อยากออกอยู่
<laughs> ฝนก็ตกบ่หยุดเลยตอนนี้จ้า
มาพร้อมกับสายฝนนะครับ
อุ้ยนี่ พอดีเป็นตาฮักตาแพง ลูกปูลอมป้อมอยู่
อันนี้นะไปเป็นไหปลาร้า
จ้า
นี่อยากได้ประมาณนี้นะนี่
ตัวนี้บ่
ถามหน่อยใบละเท่าไหร่
อันนี้ใบจักบาทคะ 350 ลดได้ 320
โอ้ 320
จ้า
เอาอยู่บ่ล่ะ
อยากได้อยู่จักสอง
อยากได้ก็เอาเลย
<laughs>
สองอัน
เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งก่อนแบบใดสวย
ตัวอื่นนะใหญ่ อันนี้แหละพอดี
เอาประมาณนี้บ่
ประมาณนี้น่ะ พอดี ตัวไหนสวยเลือกเลย สองอัน
มีแต่อันสวยๆ เด้อล่ะ
เลือกเอาเลย
ตอนนี้บ่าวรันนี่ก็กำลังไปเอารถเข้ามาเด้อจ้า เพราะว่าให้คุณลุงเพิ่นแบกออกไปเดี๋ยวหนักเด้ เผื่อจะฮอดถนน เดี๋ยวถอยรถเข้ามาเลย เบิ่งผู้ มาเลย มาเลย บ่ล่มดอก รถเพิ่นเที่ยวบ่อยอยู่ เข้ามา เข้ามา ฟึบฟึบฟึบ เข้ามาเลย ตั้งดีๆเด้อมันแตกเด้อบ่าวรันนี่
อันนี้แตกยาก
<laughs> แตกยากบ่
แมน
โอเค
มีแร่เหล็กสูง
โอ้
แตกยากเลย
ปึ๊บอู้ยพอดีเป็นตาหักตาแพงค่ะ
เอาอะไรอีก
พอแล้ว
เอาสองนี่บ่
จ้ะ
บ่อเลี้ยงปลาหางนกยูงบ่บ่
บ่เอา
ปลาเลี้ยงปลากันมีเด้อ
<laughs> บ่อเลี้ยงปลาก็มีเด้อ นี่
โอ
แบบใส่น้ำพุก็มี
้ สวยๆเนาะ
มีหลายอย่าง
คักอีหลี
ค่อยว่ากันเนาะเพราะว่าบ้านก็ยังหมดแล้วอยู่
จ้ะ
<laughs> จ่ายตังค์ก่อนครับผม
ครับผมร่วมซิมไปเปลี่ยนได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยครับผม มาเลาะงานบุญบั้งไฟได้ตุ้มใส่น้ำ
<laughs>
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
ไปสวยงามคักปะยัง อยากแวะไหนต่อหรือเปล่า
อยากแวะบอลนี่จะอนุญาตบอ
แวะใส่
แวะสายก็ได้
อ้าว <laughs> แวะใส่แล้วบัดดี
<laughs> แวะสุดทางโลดฝนตกแบบนี้สิแวะสายดีเนาะ
ตอนนี้ฝนตกครับบ่มีที่แวะเลย
<laughs>
ริมฝั่งหนองหานก็บ่ได้ฝนตก
จ้ะ แม่น โอ้สวยงามเด้อจ้า ลุงลงกินน้ำเบิ่งผล ปึ๊บ จอดอีหยังเนาะบัดที่นี่
FC บอกว่าให้บอลนี่เปลี่ยนยางปัดน้ำฝนเนี่ยเด้อ FC บอกว่ามันเก่าแล้วบอลนี่เพิ่งเจอครับผม
จ้า
เพื่อนบอกว่าบ่ต้องลงรถจะได้ฝนตก
<laughs> สาวตาดำเพิ่งจะเคยเห็นเข้าเจ้าเปลี่ยนกันจังซี่บ่
เปลี่ยนแป๊บเดียว
อ๋อ
ไม่ถึง10 นาที หาตังค์ได้แล้ว250
บ่เปลี่ยนจังใดเวลาเพิ่นปัดน้ำยามใดก็เสียงดังปืดปาดปืดปาดจนตกใจพุ่นล่ะ
เวลาขับรถแล้วเลี้ยวมือไปโดนตกใจนะครับผม
<laughs>
ตั้งแต่ซื้อรถมาน่ะยังไม่ได้เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนอยู่
จ้ะ
แต่ว่าอันตัวฉีดน้ำนะเสียตอนนี้นะฉีดน้ำบ่ได้นะครับ
จ้ะ
ต้องลงไปรดน้ำเอารดน้ำอะไรกันค่อยเปิดนะครับ อันนั้นแล้วค่อยหาร้านเนาะ
จ้ะ
ยังไม่มีร้านซ่อมตัวนั้นน่ะ เรียบร้อยครับผมผ่านไปไม่เกิน10 นาทีเรียบร้อย อ้าวจ่ายตังค์ด้วยครับ250อ้าว มีเหรียญด้วยนะ
จ้า นี่ค่ะ
โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย ค่ำพอดี ถึงบ้านแล้วครับผม เมื่อกี้ก็พากันแวะตลาดจนค่ำเนาะ ค่ำพอดีเลยนะครับ พูน พูน ไปกินข้าวเร็ว พูน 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 ไปกินข้าวเร็ว ไป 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 โอ้โห นะ อีแม่เร็ว พูน ไปหาอีแม่แล้วพู
เร็ว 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 มากินข้าวเร็ว โอ๊ย
พูน
โอ๊ย บัดที่นี่มา อันนี้ของชอบอีพ่อ
พูน พูน
หอมบ่
บ่แม่นอยากกินทุเรียนบ่นะ
มาเลย มาเบิ่งเลย สาวตาดำได้ของโปรด
เมื่อกี้แวะบ้านด้วยครับ แม่บอกว่าให้อาหารมาเรียบร้อย
จ้า
เปิดไฟน้อยคือมืดเท่าไหร่ ค่ำมาได้ยินแต่เสียงเขียดเด้อนะครับ นี่ ข้างเถียงนาบ่าวรันนี่เขาดำนาเรียบร้อยนะครับ ได้ยินแต่เสียงเขียดนะครับ
นี่จ้า
ได้อะไรบ้างเมื่อกี้
สาวตาดำลงไปซื้อขนมจีบ แล้วก็อาหารให้ลูกๆ
โอ้
แล้วก็ตูดไก่
ปูน อันนี้ได้เอ่ย
อันนี้ของโปรด
โอ้โห
สาวตาดำอยากกินอย่างรุนแรงเด้บ่าวรันนี่ อันนี้นะกิโลละ 160
บอก
อันนี้ 260 เนี่ย
โอ้ย
ลูกหนึ่ง
ของชอบเนาะ
เพิ่นกรีดให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะแกะซิมให้เบิ่งก่อน
บ่นอยากกินตั้งแต่ก่อนงานแต่งครับผม
<laughs>
หลังงานแต่งก็จัดเลยนะครับ
หอมอีหลี
บอก
คือหอมแท้ล่ะ นี่เพิ่นจะกรีดให้สาวตาดำคักแน่เด้อ
มีกี่พูนี่
มีประมาณสามพู
สามพูใหญ่ๆ
จ้ะ
ไปกินนี่แหละกับข้าวเนาะ
แม่น
แซ่บคือกันนะครับ <laughs> กินทุเรียนกับข้าวเหนียวแซ่บคืออย่างนี้เด้อ ว้าว
สุดยอดเลย
บ่าวรันนี่ขอตรงนี้
<laughs> นี่ อันนี้พูแรก อู้ นุ่มถืกใจบ่าวรันนี่คักปานหยัง สาวตาดำผัดชอบแบบกรอบนอกนุ่มใน
จัดมา จัดมาคนละพูใหญ่ๆ
จ้า จึ๊บ นี่
โอ้ย คักปานหยัง
หอมทวนๆ มาเลย ข้าวเหนียวมาเลย
แม่นึ่งข้าวให้เรียบร้อย
จ้า
เมื่อกี้แวะหมู่บ้านอยู่นะครับ ไป กินข้าวเย็นด้วยกันครับผม
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ป้า วันนี้ข้าวเหนียวทุเรียน วันก่อนข้าวเหนียวมะม่วง
แซ่บหลาย หวานๆ แบบนี้นะ สาวตาดำชอบ นี่
ไปเลาะถึงในเมืองได้ขนมจีบกับตูดไก่นะครับ
<laughs> ตอนนั้นพากันเข้าไปเบิ่งบั้งไฟนะเจมบ่ได้อยากพี่สังเด้อบัดพอออกมาเท่านั้นล่ะ
ที่จริงเนี่ยแวะกินโจ๊กแล้วรอบหนึ่ง
<laughs>
<laughs> แต่ว่าผมได้ถ่ายคลิปนะครับ
จ้ะ
ครับปัญญา
ข้าวเหนียวฮ้อนๆกับทุเรียนหอมๆ
พอดีแซ่บเนาะ พอดีสุก
แซ่บหลาย นายน้อยๆเดี๋ยวบาลานี่
เอาก่อนเลย
บาลานี่บ่ชอบกับข้าวบ่